ดเขาด้วยพระบารมีล้นกล้าวคุ้มเราร่มเย็นสุขสันต์ทุ่งทิพฟ้าคลิบทองรือวแดดส่องสดใสงามจับใจมิใช่ฝัน ยยมมวันนี้เป็นวันแรกที่เรามาที่เรามาเที่ยวภาคเหนือทิพน,น,นี้อาสถานที่แรกที่เราได้แวะมาเที่ยวก็คือพระธาตุสีสุโธนธรรมมเกดีเป็นพระธาตุที่สวยมากมีพระนอนองค์ใหญ่คล้ายๆกับพระ นอนตาหวานที่พระม่าเลยนะคะอยากให้ทุกคนได้มาดูเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสวยงามแค่ไหนเราจะเข้าไปนมัสการองค์พระธาตุนะคะเห็นเลยค่ะ ว่าฉันคืนมาบ้านเก่าขอยึดเอาไว้เป็น ลอยล่องไปยังบ้านเขาขั้นไัดด้วยกระจุกสีสวยงามมากค่ะลวนลายปูนปั้นที่เป็นทรหารที่ที่เราดูแล้วรู้สึกชื่นชมนะคะคุณผละเอียดอ่อนสวยงามของลาย อูนปั mm ้นที่ประดับอยู่ที่นี่นะคะสวยมากค่ะเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกึงความสวยงาม แล้วก็ไปฝากทุกๆคนด้วยกันต้ววนงตองไปดูต้องไป,ด,งปดูแล้วสิเราสายลมเยอดดีเป็นที่ระลึกสักใบหนึ่งนะคะ ยักตันนี้สงสัยจะนั่งนานไปหน่อยนะคะก็เลยมีอาการเป็นแบบนี้ค่ะส่วนตันนี้นะคะตื่นแล้วค่ะพร้อมปฏิบัติหน้าที่ไปนั่งกินลมและจุนทะเลก,กันไปมีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้จากกระเป๋ากันเถอะ แต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลง สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึง่งคือหลวงพ่อพทันใจถ้าขออะไร้นจะได้ทันใจเลยนะคะลอง<ด>ลองมาดูนะจัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไปจะไจกลจะไกลจัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่า เที่วเมืองไทยกันดีกว่าฟ้ากอดกับน้ำมีอะไรที่จะงาม ตอนนี้เราจะไปลอดท้องช้างกันค่ะเขาบอกว่าถ้าลอดครบสามรอบจะโชคดีมากๆเลยนะคะขออะไรก็จะได้สมประสงค์ค่ะเช่นเลยค่ะนาหลัลทออบที่หนึ่งอ,อุ้ยรู้สึกจะเหม็นขี่ช้างด้วย <laughs> ที่สเดืนและดาวก็พร่างพราวเป็นประกายไปนั่งกินลมและจมทะเลกันไปมีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวสามแล้วค่ะแต่ไม่บอกว่าขออะไรเก็บไว้ในใจคนเดียวก่อน